ดอกเบญจมาศเป็นดอกไม้ที่ตัดดอกขายนะคะ มีการซื้อขายมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลก รองจากดอกกุหลาบ นี่เป็นข้อมูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะพามาชมดอกไม้สวยๆนะคะ ไปชมดอกไม้กันเลยนะคะ เมื่อช่วงปีใหม่ได้ไปปฏิบัติธรรม และตักบาตรพระภิกษุที่วัดพระธรรมกายนะคะ ไปชมสวนดอกไม้ จึงนำภาพสวนดอกไม้สวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ ดอกเบญจมาศคือต้นไม้ที่สามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปีนะคะ เป็นดอกไม้ที่มีรูปทรงสวยงาม มีสีสันสดใส ปลูกเลี้ยงง่ายนะคะ มีหลายพันธุ์ให้เลือก มีหลายพันธุ์ให้ดู มีหลายสีให้เพื่อนๆได้ชื่นชมค่ะ เพื่อนๆรู้ไหม เบญจมาศมีถิ่นกำเนิดมาจากญี่ปุ่นและจีน ก่อนจะมาถึงในประเทศไทยนะคะ ดอกสีเหลืองก็สวยนะคะ สวยงามมากเลย เดินกันเหนื่อย พื้นที่กว้างมากค่ะ ดอกเบญจมาศหมายถึง รักของเราคือความเชื่อใจ แม้โรแมนติกมากเลยค่ะ ดอกเบญจมาศหลายคนตัดดอกไปไว้ใส่แจกันนะคะ หรือบางคนตัดดอกไปไว้บูชาไหว้พระ แต่ในแง่ของความลึกซึ้งแห่งความรัก ดอกเบญจมาศมีความหมายมากนะคะ ดอกเบญจมาศสีแดง หมายถึงฉันกำลังปลื้มคุณอยู่นะ ดอกเบญจมาศสีเหลือง หมายถึงขอให้โชคดี ดอกเบญจมาศสีขาว หมายถึงฉันจะซื่อสัตย์กับเธอ ในความเชื่อของชาวจีนนะคะ ดอกเบญจมาศเป็นสัญลักษณ์ของฤดูดอกไม้ร่วงในเดือนเก้า เปรียบได้กับตัวแทนของความงามและความยั่งยืน ชาวจีนจึงนิยมนำมาไหว้พระ ถ้าเบญจมาศขาว จะหมายถึงสัจจะและความซื่อสัตย์ ส่วนดอกเบญจมาศสำหรับชาวญี่ปุ่นเป็นดอกไม้ประจำราชวงศ์ ทั้งจีนและญี่ปุ่นมีเทศกาลชมดอกเบญจมาศเหมือนกัน คือในเดือนเก้าหรือเดือนกันยายน ตามความเชื่อที่ว่าเพื่อให้มีอายุยืน และขจัดสิ่งชั่วร้ายออกไป เนื่องจากในสมัยก่อนดอกเบญจมาศเป็นดอกไม้ที่สามารถหาได้ง่าย จึงนิยมนำดอกเบญจมาศสีขาวมาใช้ประดับตกแต่งในงานศพ รวมถึงหลายประเทศแถบยุโรปใช้ดอกเบญจมาศเพื่อเคารพหลุมศพเช่นกัน และด้วยเหตุผลเหล่านี้ ดอกเบญจมาศจึงเปรียบได้กับดอกไม้แห่งความตาย ผู้คนจึงไม่นิยมนำดอกเบญจมาศสีขาวไปเยี่ยมคนป่วยหรือมอบให้กัน สวยนะคะ ที่ตรงนี้ก็สวย สวยมากตรงนี้ยังมีดอกอีกเยอะเลย นี้สีเหลืองค่ะ สีเหลืองก็สวยมาก ไปชมต่อนะคะ สำหรับเมืองไทยนะคะ ดอกเบญจมาศเป็นดอกไม้ที่แสดงถึงความบริสุทธิ์ใจ ผู้ให้ดอกไม้นี้แสดงถึงเป็นผู้ที่มองโลกในแง่ดี แต่ในเมืองไทยก็มีผู้คนนิยมนำดอกเบญจมาศสีขาวประดับในงานศพเหมือนกัน เนื่องจากเป็นดอกไม้ที่เหี่ยวช้า และสื่อได้ว่าความตายเป็นสัจจะไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และยังเป็นการระลึกถึงผู้วายชนว่ายังคงอยู่ในใจของคนในครอบครัวและญาติพี่น้องตลอดไปค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นดอกเบญจมาศที่วัดพระธรรมกายนะคะ ซึ่งเปิดสวนดอกไม้ให้เพื่อนๆหรือผู้คนต่างๆได้เข้าไปชม ในเดือนมกราคมทุกๆปีค่ะ ที่จริงดอกจะดกกว่านี้นะคะ แต่มีการตัดดอกทุกๆวันเพื่อไปใช้ในกิจกรรมของวัดค่ะ ตรงนี้ สีแดง สวยนะคะ ดอกสีชมพูก็สวยค่ะ ส่วนดอกไม้สวยๆจะมีพื้นที่กว้างกว่านี้มากค่ะ แต่ย่าย่าเหนื่อยมากในวันนั้น เหนื่อยจากการเดินทางด้วยค่ะ จึงถ่ายดอกไม้มาให้เพื่อนๆได้ดู แค่เพียงหยิบมือเดียวนะคะ หากเพื่อนๆผ่านไปก็แวะชมนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย